เห็นว่ามีการแต่งตั้งรักษาการเจ้าวาดที่พระบุญมีนี่ในมุมของ ญาติโยมเองติดขัดไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่ได้ติดขัดก็เห็นด้วยใช่ไหม
ไม่มีไม่มีก็รอดูไปค่ะ
อืม
รอดูท่านก่อนว่าท่านจะทำ ปฏิบัติได้ดีแค่ไหนก็ค่อยว่ากัน
ประชุมคณะสงฆ์ มีใครอีกไหม มีใครอีกไหม
ถามไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ที่มีสีกาอยู่ในกุฏิเนี่ยค่ะทางวินัยของสงฆ์แล้วอะค่ะมีความผิดฐานอะไรบ้างคะ
น่าจะเป็นพร คือปกติแล้ววินัยนะ คืออยู่กัน2 ต่อ 2ไม่ได้เรา ผู้หญิง2 ต่อ 2ไม่ได้ ถ้า2 ต่อ 2เนี่ยมันก็ สามารถที่จะได้3อย่างที่จะผิดในวินัยนะ ปาราชิกสังฆาทิเสสไปตีอย่างใดอย่างหนึ่ง นี่ รับตา ถ้าที่รับหูก็2อย่างคือหมายที่ห้องกระจกเนี่ย2อย่างผิด2อย่างสังฆาทิเสสไปตีนะ
ครับ ครับ
อย่างนี้มันที่รับมันสามารถผิดใน3อย่างเลย
ครับ
นะทีนี้เราก็ไม่รู้ก็ผิดไม่ผิดนะแต่มันหลักฐานมันฟ้องมันก็ว่าไปตามหลักฐาน
ครับ
นะครับ
ส่วนตัวท่านได้มีโอกาสพูดคุยกับอดีตเจ้าอาวาสรูปนี้หรือยังฮะ
แล้วก็ทำงานก็พูดคุยก็นั่นอยู่เรื่อยนะทำงานก็สงฆ์ก็ติดต่อคุยกัน
ครับแต่หมายถึงหลังเกิดเหตุนี้ได้คุยไหม
ธรรมดาแล้วอยู่ใน อ๋อยังไม่ได้คุยเลยยังไม่ได้คุย
อย่างอดีตเจ้าอาวาสอาบัติปาราชิกแบบนี้
อืม
หลังจากสึกไปแล้วมีโอกาสกลับมา อุปสมบทได้อีกไหมฮะมาบวชได้อีก
ไม่ได้แล้วถ้าไปละที่ไม่ได้แล้วนะ
อืม ครับ
กรณีประเด็นทรัพย์สิน
อืมอา
ของวัดเองรวมไปถึงทรัพย์สินส่วนตัวจะมีการตรวจสอบ
ครับ
ย้อนหลังไหมครับว่ามี ในเรื่องของทรัพย์สินก่อนได้มาซึ่งก่อนบวชหรือหลังจากสึกไปแล้วนะครับ
อ๋อหลังจากสึกไปแล้วนะ จริงทรัพย์สินก็ตัวทรัพย์สินของวัดนะ แต่ส่วนตัวก็แล้วแต่ได้ดูรักษาการว่ายังไงนะ รักษาการที่ดูแลเนี่ยเขาต้องดูบัญชีต้องดูอะไรนั่นอยู่แล้วนะเขาก็ต้องดู ว่าจะมีการตรวจไม่มีการตรวจแล้วก็ประชุมกันนะก็ประชุมกันประชุมอีกที
เบื้องต้นเนี่ยคือสั่งปิดกุฏิเพื่อตรวจสอบไว้ก่อนใช่ไหมครับยังไม่ได้เปิด
ปิดกุฏิ ใช่ใช่ ยังไม่ได้เปิด
ครับ